สรุปเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะได้สูงสุด แปดร้อย บาทเงินโอนเข้าบัญชีวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด นี้นะครับย้ำนะครับว่าต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยถ้าเกิดก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์แปด ก็จะได้เต็มๆคนละ แปดร้อย บาทนะครับถ้าเกิดหลังจากนั้นก็จะได้ลดหลั่นกันไปตามเดือนเกิดของแต่ละคนนะครับซึ่งวันโอนเงินก็คือ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนนี้นะครับโดยวันที่ สิบหก กันยายนจะโอนให้กับผู้ที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าหก นะครับวันที่ สิบเจ็ด กันยายนโอนให้กับผู้ที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์สอง และวันที่ สิบแปด กันยายนโอนให้กับผู้ที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ซึ่งเงินเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หรือว่าบัญชีธนาคารที่ท่านเคยลงทะเบียนไว้ณตอนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเงินจะเข้าบัญชีนั้นนะครับหลายคนผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับบางคนลืมไปแล้วบางคนไม่แน่ใจว่าผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับก็แนะนำระหว่างนี้ให้ท่านลองตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ของท่านนะครับวิธีการตรวจสอบก็คือให้ลองโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์และกดหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่าน โอนเข้าบัญชีท่านผ่านระบบพร้อมเพย์ว่าโอนเข้าหรือเปล่าถ้าโอนเข้าแสดงว่าบัญชีพร้อมเพย์ยังใช้ได้อยู่ถ้าโอนไม่เข้าแสดงว่าบัญชีพร้อมเพย์ใช้ไม่ได้แล้วหรือบัญชีธนาคารนั้นใช้ไม่ได้แล้วถ้าเป็นแบบนี้ท่านต้องไปผูกพร้อมเพย์ใหม่นะครับย้ำนะครับว่าต้องผูกพร้อมเพย์ธนาคารอะไรก็ได้ที่เป็นชื่อของท่านผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักบางคนเคยผูกกับเบอร์โทรศัพท์ก็ให้ไปเปลี่ยนกับ เป็นผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับซึ่งวิธีการผูกพร้อมเพย์ก็มี สาม ช่องทางให้เลือกนะครับจะทำในแอปธนาคารก็ได้ทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้หรือไปทำที่ธนาคารก็ได้นะครับถ้าไปทำที่ธนาคารก็อย่าลืมเอาสมุดบัญชีธนาคารและบัตรประชาชนของเจ้าของบัญชีไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดผู้สูงอายุท่านไหนที่อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่มีบัญชีธนาคารและไปเปิดบัญชีใหม่ไม่สะดวกก็สามารถมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่ระบุชื่อไว้ก็ได้นะครับซึ่งต้องมีแบบฟอร์มมอบอำนาจโดยสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไปติดต่อได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนะครับจากนั้นก็ ทำการลงนามมอบอำนาจเพื่อให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นที่มีการระบุชื่อไว้นะครับและเงินรอบแรกก็จะโอนให้ก็คือโอนรอบวันที่สิบหกกันยายนท่านต้องผูกพร้อมเพย์หรือว่าเคลียร์บัญชีธนาคารให้เรียบร้อยภายในวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะครับถ้าโอนรอบสิบเจ็ดกันยายนท่านต้องผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยภายในสิบสองกันยายนและโอนรอบสิบแปดกันยายนท่านต้องผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยภายในสิบห้ากันยายน นะครับซึ่งก็ เงินเนี่ยอันนี้เป็นเงินรอบแรกเป็นเงินพิเศษนะฮะถ้าเดือนกันยายนนี้ไม่ทันก็รีบไปผูกพร้อมเพย์หลังจากนี้เพื่อรอรับเงินรอบเก็บตกต่อไปในเดือนตุลาคมนะครับอันนี้ก็คือเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้สูงสุดคนละแปดร้อยบาทสำหรับผู้ที่เกิดก่อนหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปดถ้าเกิดหลังจากนั้นก็ได้ลดหลั่นกันไปตามเดือนเกิดของแต่ละคนนะครับก็ฝากกันไว้ตามนี้ล่าสุดเลยผูกพร้อมเพย์เช็คพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเตรียมรับเงินรอบแรก สิบหกถึงสิบแปด กันยายนนี้ถ้าไม่ทันเงินไม่เข้าไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยและรอรับเงินรอบเก็บตกในเดือนตุลาคมต่อไปครับหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ